ครับนะสวัสดีครับยามเย็นครับพี่ๆนะครับวันนี้ น้องนะครับขอมาอัปเดตนะครับรุ่นพลิกชีวิตให้พี่ๆอีกนะฮะ วันนี้จัดมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับก็มีรายการอ่าเพียวๆงานเพียวๆนะครับเผื่อพี่ๆชอบกันนะครับแล้วก็ นวะนวะที่ยังพอมีอยู่นะครับแล้วก็จะเป็นงานกระไหลเงินหน้าสีทองนะครับแล้วก็เนื้อเงินเนื้อเงินจะเหลือสององค์สุดท้ายแล้วนะครับพี่ๆนะครับลองเลือกชมดูพี่รุ่นนี้รุ่นพลิกชีวิตนะครับเป็นรุ่นอ่าฉลองนะครับฉลองวัดทุ่งน้ำใหม่นะครับสองร้อยห้าสิบกว่าปีพี่นะครับนะอ่ารุ่นนี้ก็ความละเอียดความคมนะครับนะเป็นหนึ่งรุ่นนะครับนะดุจเหรียญมีชีวิตนะพี่นะครับนะรุ่นนี้สวยจริงพี่ลองเปิดใจดูได้นะฮะ สำหรับรุ่นนี้ครับนะเดี๋ยวเรามารับชมรายการที่หนึ่งไปพร้อมๆกันเลยพี่ชาย รายการที่หนึ่งน้องขอนำเสนอเป็นเนื้อเงินนะครับ รายการนี้เป็นเนื้อเงินนะครับนะมาพร้อมกรอบจากวัดเลยพี่นะเป็นการเลี่ยมพับหลังนะครับห้อยคอได้เลยพี่ชายนะครับห้อยคอสวยๆได้เลยด้านหลังจะเป็นพระปิดตานะครับนี่ฮะ นี่ฮะเลข code number หมายเลขสิบสี่พี่ชายนะครับรายการนี้นะครับเปิดแบ่งปันพี่ๆอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นฮะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับนะรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมารายการที่สองครับนะเนื้อเงินองค์ที่สองพี่ด้านหลังจะเป็นพัดยศนะครับเป็นอาพระฉลองอายุนะฮะนี่ฉลองหลวงปู่นี่ฮะรายการนี้นะเลข code number หมายเลขสิบนะครับเลข code number หมายเลขสิบนะครับตอกงอชัดเจนนะครับรายการนี้จะเป็นเนื้อเงินลงยาธงชาตินะครับวันนี้พิเศษให้พี่ๆนะครับขอที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท นะครับขอที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับนะปีนี้ก็หลวงปู่ก็อายุครบอ่าหนึ่งร้อยแปดปีแล้วนะพี่นะหนึ่งร้อยแปดปีนะครับหลวงปู่อิ่มนะครับนะอ่า วาจาสิทธิ์นะครับ ต่อมาฮะรายการ ที่สามนะครับเนื้อเงินจะมีแค่สององค์นะพี่นะ รายการที่สามจะเป็นเนื้อนวะพี่นะครับนำมาอัปเดตเนื้อนวะด้วยเดี๋ยวน้องตัดให้ชมนะครับจะซีนให้ใหม่นะครับเพราะรุ่นนี้สวยจริงพี่รายละเอียดความคมความสวยนะครับนะ นี่ฮะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่ติด top อันดับนะครับอ่าเป็นเหรียญมีชีวิตนะฮะดุจเหรียญมีชีวิตพี่ความคมความละเอียดชัดเจนพี่ชายนะครับเดี๋ยวน้องส่องให้ชมนะพี่นะนี่ฮะพี่ดูริ้วรอยนะรายละเอียดนะครับเซสานี่ฮะ เป็นงานพี่คมกิฟนะครับนะคมแววตาลูกปู่ นี่ครับ ดุจเหรียญมีชีวิตอีกหนึ่งรุ่นพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อนวะนะเลข code number หมายเลขสามสิบแปดนะฮะ นี่ฮะเลข code number หมายเลขสามสิบแปดนะครับรายการนี้หน้ากากเงินนะฮะ ติดหน้ากากเงินแท้นะครับแล้วก็ปัดสีซาตินนะฮะให้เป็นออกเทาๆนี่ฮะ สีซาตินนะครับเพิ่งมานิยมนะเมื่อหลังปีเนี่ยปีสองปีนะพี่นะเพิ่งนำเข้ามานะครับนะปัดซาติน นะครับเลข code number นะครับนะ หมายเลขสามสิบแปดนะครับรายการนี้สี่ร้อยบาทนะฮะสี่ร้อยบาทพี่ชายรายการที่สาม ต่อมารายการที่สี่ครับจะเป็นเหมือนกันพี่ชายและเนื้อนวะนะเป็นลงยาเขียว เหนียวซับครับรายการที่สี่นะฮะนวะยาเขียวเหนียวซับ นี่ฮะเลข code number หมายเลขยี่สิบสี่ฮะเลข code number มายี่สิบสี่ครับนี่ฮะนวะยาเขียวเหนียวซับครับรายการนี้ก็สี่ร้อยบาทเช่นกันพี่หน้ากากเงินนะครับ นี่ฮะรายการที่สี่นะครับ ดูต่อฮะรายการที่ห้าครับ รายการที่ห้าจะเป็นนวะลงยาม่วงนะครับสีมาแห่งมหาอำนาจนะครับ ลงยาม่วงสีแห่งมหาอำนาจนะครับนี่ฮะ สีม่วงสวยๆใสๆเลยพี่ชายนะครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์เก้าสิบแปดครับเนื้อนวะนะครับสี่ร้อยบาทเช่นเดียวกันครับรายการที่ห้าต่อมารายการที่หกครับนี่ฮะรายการที่หกก็สวยใสพี่นะครับนวะเลขโค้ดเบอร์แปดสิบสองครับนะสี่ร้อยบาทเช่นเดียวกันครับ นี่ฮะเนื้อนวะใครสายนวะนะครับห้ามพลาดนะครับห้ามพลาดเลย นะครับ ต่อมารายการที่เจ็ดครับรายการเจ็ดจะเป็นสีเหลืองนะฮะ รายการที่เจ็ดจะเป็นสีเหลืองนี่ฮะโอ้งามงาม นี่ฮะเลข code number หมายเลขเจ็ดสิบเอ็ดนะครับรายการนี้ก็สี่ร้อยบาทเช่นกันครับเนื้อนวะนะครับ นะฮะดูริ้วรอยปู่พี่นะคมจริงๆพี่รุ่นนี้นะครับรายการที่เจ็ดนะครับต่อมารายการที่แปดรายการนี้เนื้อนวะนี่ครับนะเป็นลงยาธงชาตินะครับหน้ากากสามกษัตริย์พัดยศนะฮะ หลังพัดยศพี่นะนวะเลข code number ห้าสิบสี่ฮะรายการนี้ก็สี่ร้อยบาทลองเลือกดูพี่ชายนะครับนะรายการที่แปดนะครับ นี่ฮะสวยๆ ต่อมาเป็นงานเพียวกันบ้างพี่นะรายการที่เก้าครับนี่รายการนี้นะครับเป็นเนื้อสตะเลข code number เลขหกสิบเอ็ดนะฮะเนื้อสตะผิวลุ้งนะฮะ นี่ฮะเนื้อสตะผิวลุ้งฝังพลอยนพเก้านี่ฮะ งามๆไหมพี่งามๆนี่ เอาไปพี่ชายเลข code number หกสิบเอ็ดนะครับแบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับแบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายนะ ต่อมารายการถัดไปครับรายการที่สิบนะ รายการที่สิบนี่รายการที่ต่อโค้ดรวยสองฝั่งพี่ชายเป็นเนื้อมหาชนวนเลข code number เก้าสิบสามฮะ นี่ฮะฝั่งเพชรซีแซเต็มสังกติฮะรายการนี้ไม่สวยได้ไงพี่รายการนี้ขอที่สองร้อยแปดสิบบาท รายการนี้ขอสองร้อยแปดสิบบาทพี่ชายรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สิบสองครับรายการที่สองรายการนี้เนื้อสตะผิวลุ้งพี่ต่อโค้ดถุงเงินถุงทองพี่นะฮะฝั่งเพชรซีแซนะสังกติเลข code number สามสิบหกรวมกันที่เก้า รายการนี้เอาไปสองร้อยพอพี่นะรายการนี้เอาไปสองร้อยบาทพอพี่รายการที่สิบเอ็ดนะฮะ ต่อมารายการที่สิบสองรายการนี้เนื้อชนวนนะครับฝั่งเพชรซีแซเก้าสีหรือฝั่งเพชรนพเก้าเลข code number สี่สิบสองฮะรายการนี้เอาไปพี่สองร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันครับ นะรายการที่สิบสองนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมารายการที่สิบสามครับ รายการที่สิบสามพี่รายการนี้เป็นเนื้อทองประธานนะครับหน้ากากนวะหน้าหลังพี่เลข code number สิบหก นี่ฮะหน้ากากนวะหน้าหลังเลข code number สิบหกลงยาจีวรครับรายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะครับรายการที่สิบสามนะครับ ต่อมารายการที่สิบสี่นะครับรายการที่สิบสี่พี่นี่ฮะ รายการที่สิบสี่นะครับรายการนี้นะครับเนื้อมหาชนวนต่อโค้ดเก้ารอบโค้ดณสังคติลงยาจีวรครับต่อโค้ดเก้ารอบพี่ชายนะครับเนื้อเลข code number ห้าสิบสี่ครับรายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับสองร้อยบาทพอฮะสองร้อยบาทพอครับรายการที่สิบสี่ครับพี่ชายนี่ฮะ ต่อมารายการที่สิบห้าครับโอ้โหรายการนี้ยังงามพี่ชายรายการนี้เนื้อชุบไทเทเนียมนะครับหน้ากากเงินเต็มหน้ากากเงินแท้ปัดซาตินเลข code number สองสิบห้านะครับเลข code number สองห้านะครับรายการนี้นี่ฮะรายการที่สิบห้านี่ฮะหน้ากากเงินแท้พี่นะสองร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่สิบห้า ต่อมารายการที่สิบหกครับ รายการที่หกเนื้อทองแดงรมดำหน้ากากชุบทองพี่นะฮะด้านหลังก็พระปิดตาชุบทองพี่เลข code number หมายเลขสิบสองฮะ นี่ฮะงามๆเลยนะครับเอาไปพี่ชายนะครับสองร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันครับรายการที่สิบหกนะฮะ ดูด้านหลังพี่นี่ด้านหลังสวยๆเลยนะ พุทธศิลป์นะฮะนี่ฮะ ต่อมารายการถัดไปครับพี่ชายนะฮะรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะ รายการที่เจ็ดรายการนี้นะครับเป็นเนื้อทองประธานซาตินนะครับต่อโค้ดเก้ารอบนี่นี่เลข code number หมายเลขเจ็ดนะ รายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับสองร้อยยี่สิบบาทนะครับขอสองร้อยยี่สิบบาทพอพี่เหรียญคมๆสวยๆอย่างนี้เหรียญพลิกชีวิตเนี่ย คมกิ๊บนะครับรายการนี้พี่รายการที่สิบเจ็ดนะครับต่อมารายการที่สิบแปดรายการนี้เป็นเนื้อกระไหลเงินนะครับลงยาธงชาติเฉียงครับด้านหลังลงยาพยศเลข code number หกสิบห้ารายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพี่ เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพี่รายการที่สิบแปดนะครับ ต่อมารายการที่สิบเก้านี่โอ้โหยาแดงแรงฤทธิ์พี่เนื้อกระไหลเงินหน้ากากชุบน้ำทองพี่ด้านหลังลงยาพัดยศครับนะด้านหลังลงยาพัดยศนะครับรายการนี้นะครับเลข code number หมายเลขแปดสิบห้าเลข code number หมายเลขแปดสิบห้าครับองค์นี้แบ่งปันที่สามร้อย นะครับแบ่งปันที่สามร้อยต่อไปนะครับกระไหลเงินหน้าทองเนี่ยองค์ละสามร้อยนะผมจะจับคู่ให้ห้าร้อยพี่นี่ฮะมาต่อครับรายการยี่สิบนะฮะลงยาชมพูพี่องค์นี้ องค์นี้ลงยาชมพูพี่นะสามร้อยบาทเท่ากันพี่นะจับคู่ห้าร้อยนะครับเลข code number นะครับเดี๋ยวน้องดูให้ องค์นี้เลข code number สิบหกนะครับเลข code number หมายเลขสิบหกนี่ฮะ สวยงามนะครับนะองค์ละสามร้อยคู่ห้าร้อยบาท ต่อมารายการยี่สิบเอ็ดครับนี่ รายการนี้ลงยาเหลืองหน้ากากทองพี่โอ้โหสีสวยจริงฮะ สีเหลืองขึ้นมาพี่นะการลงยาพัดยศใน code number สี่ฮะ สามร้อยบาทพี่ชายนะครับยกคู่นะห้าร้อยพอนี่ครับนี่ฮะสวยๆมาลุยกันต่อฮะรายการถัดไปครับรายการที่ยี่สิบสอง ที่ยี่สิบสองครับนะเป็นลงยานะฮะนี่ฮะ เสริมดวงนะฮะมหาอำนาจนะครับสีม่วงเลข code number หมายเลขเจ็ดนะฮะ รายการนี้งามๆพี่ชายนะครับสามร้อยนะครับองค์คู่ห้าร้อยพี่ชายนะครับ ต่อมารายการยี่สิบสามครับ <coughs> รายการยี่สิบสามนี่ฮะโอ้โหเขียวเหนียวซับครับนะเลขค้นเบอร์หมายเลขสิบเอ็ดนะครับลงยาหลังพยศ นะฮะลงยาหลังพยศพี่นะเหรียญคมๆสวยๆหนาๆหน้าตาหลวงปู่คมๆอย่างนี้พี่นะครับรายการนี้รายการที่นะยี่สิบ นะสามนะครับยี่สิบสามนะพี่นะสวยๆเลยนะฮะ ลงยาเขียวเหนียวซับ มาลุยกันต่อนะครับรายการที่ยี่สิบสี่ฮะ รายการยี่สิบสี่เป็นลงยาฟ้าพี่ชายนะครับลงยาฟ้านะครับเลขคนเบอร์สี่สิบเอ็ดนะครับ เลขคนเบอร์สี่สิบเอ็ดลงยาฟ้าครับนี่ฮะ งามๆครับพี่ชายนะครับจัดไปพี่นะครับรายการนี้ นะครับสามร้อยบาทเช่นเดียวกันครับรายการที่ ยี่สิบสี่นะครับนะเลขโค้ดเบอร์สี่สิบเอ็ดนะครับ นี่ฮะโอ้วันนี้เย็นนี้ก็มีแบ่งปันพี่นะครับ ยี่สิบสี่รายการพี่นะบอกเลยว่าถูกใจพี่แน่นอนใช่ไหมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับพรุ่งนี้นะครับพบกันนะครับขอบคุณมากครับ